สรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 2 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 นางนวลอนงค์ โอ่เรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมัน ผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดบริหารงานด้วยหลักการ 5 ร่วม 5Q โมเดล จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยถูกต้องมีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์นิเทศติดตามการใช้หลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมวิเคราะห์หลักสูตรวิเคราะห์ผู้เรียนเลือกใช้สื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติดำเนินการประชุมในรูปแบบ PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูมีการประกันคุณภาพภายในภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ รางวัลสถานศึกษารางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย รางวัลครูผู้สอนครูเดือนนภาโนรีได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับประเทศจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครูสุภัตราหล่อพัฒนเกษมได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับประเทศจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลนักเรียนกิจกรรมรักภาษาไทยประจำปี 2567 ระดับสพปะ มุกดาหารกิจกรรมคัดลายมือช่วงชั้นที่ 1 ระดับชั้นป.1 3 รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 15 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษาบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีมีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน การบริหารงานวิชาการจัดทำโครงสร้างการบริหารตามภารกิจของสถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจนจัดทำขอบข่ายงานเพื่อเป็นคู่มือในการปฏิบัตินิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายบริหารกิจการผู้เรียนในทุกด้านจัดตั้งสภานักเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครองครบทุกชั้นเรียน ผ่านกลุ่มไลน์และ Facebook ส่งเสริมการจัดกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจส่งเสริมระเบียบวินัยความประพฤติคุณลักษณะที่พึงประสงค์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมฟันสวยยิ้มใสห่างไกลฟันผุเป็นต้น การบริหารงานบุคคลจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานทุกคนส่งเสริมครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาในวิชาชีพเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานงบประมาณมีแผนปฏิบัติการประจำปีดำเนินงานตามแผนจัดทำเอกสารการเงินบัญชีและพัสดุให้เป็นปัจจุบันตรงตามระเบียบแบบแผนที่กฎหมายกำหนด การบริหารงานทั่วไปปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมทั่วไปให้น่าอยู่น่าดูน่าเรียนสะอาดสวยงามอยู่เสมออาคารสถานที่มีความปลอดภัยปรับปรุงสุขาตามแนวทางการปฏิบัติตามนโยบายโครงการสุขาดีมีความสุขโดยใช้หลักการ 5 สอนักเรียนคอรูยิ้มได้ถูกใจห้องน้ำสะอาดผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยความเอาใจใส่มีการออกเยี่ยมบ้านคัดกรองนักเรียนครบ 100% มอบเงินทุนครบทุกคนจัดกิจกรรมครู DARE ครูแดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับความจำเป็นส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระหว่างภาคีเครือข่ายมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครูและผู้ปกครองนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้งเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการศึกษาระดมทรัพยากรร่วมกิจกรรมของชุมชนโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายเทศบาลตำบลคำอาหวนและอื่นๆเพื่อประสานความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเป็นแหล่งบริการด้านงานวิชาการงานจิตอาสาและงานอื่นๆตามสมควร ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพข้าพเจ้าไม่เคยหยุดพัฒนาตนเองและวิชาชีพถ้ามีการประชุมอบรมพัฒนาตนเองจะเข้าร่วมทุกครั้งและนำความรู้ทักษะที่ได้มาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาต่อไป ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาภาวะผู้นำครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผลลัพธ์ที่ได้ ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเป็นคณะกรรมการอำนวยการแข่งขันกิจกรรมรักภาษาไทยระดับกลุ่มเครือข่ายคำอาหวนดงเย็นพัฒนศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีรับผิดชอบต่อหน้าที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคลยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย